สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ Tomon Tomon อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาแบบ 40 เม็ดโชว์นะครับ จะได้อะไรกันเอ่ย เดี๋ยวผมขอหากำลังใจก่อนนะครับ จากการสุ่มกาชาแบบใช้ F 100นะครับ ได้อะไร ได้อะไรก็คัน อาปาก โอ้โห สีแดงแจ๋เลย ข้างล่างสีขาวแดง โอ้โห ได้ของดีแน่ นี่ครับ ของดีจริงๆด้วยครับ ซูเปอร์เรดิโอนา3ดาว ได้มาทำเบื้อกเลยครับ โอเคครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอามาเถอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สิ่งที่เราจะสุ่มกันวันนี้ กดเลยนะครับ เฮ้ย ตื่นเต้นครับ เดี๋ยวมาเปิดตอนอ้าปากกันนะครับ อ้าปากแอ้เราเปิดเลยนะครับ โอ้โหครับ เป็นตัวไหนครับ จิโก้ปากซอยครับ ไม่ใช่ครับ โอ้โห แบบนี้ผมยิ้มนะครับ โอ้โห โชคดีจริงๆครับ วันนี้ผมถ่ายคลิปเนี่ย ผมได้ตัวใหม่ ผมใช้การสุ่ม 4 ครั้งครับ ครั้งแรกนะ ผมบอกตรงๆเลย คลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครดูนะครับ ครั้งแรกผมได้เชลิน่าสายฟ้าเลยเนี่ยแหละครับ ตัวที่สองก็ได้ไอตัวใหม่เหมือนกันครับ เจมครับ เจม แล้วตัวที่สามนะครับ ผมก็ได้ไอตัวบอสนักเล่นฮาร์ดอะไรก็ไม่รู้ครับ อยากเตะมันจริงๆครับ ผมเอามาผมเกือบขายทิ้งแล้วนะครับเนี่ย แล้วตัวที่สี่ผมได้ตัวนี้ผมตกตะลึงเลยนะครับ ได้แบบ7ดาวซะด้วย ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจผมให้กด Subscribe นะครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ สองตัวนี่ครับ ผมได้มาสดๆร้อนๆเมื่อเช้าเองนะครับ เนี่ย ดูครับ นี่ครับ สองตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าหน้าตาดีกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ